ระบบการซ่อมเนี่ยรวดเร็วมากๆมันได้อะไรที่ดีมีคุณภาพของแท้จะมีการติดตามผลอีกมีการโทรมาถามมีการให้คำแนะนำมีการให้บริการแล้วอีกอย่างเวลารถเรามีปัญหาจะไกลแค่ไหนเนี่ยโอ้โหศูนย์เนี่ยเราโทรกิ้งเดียวเนี่ยเขาจะเข้าไปถึงที่รถเราอ่ะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอ่ะรับประกันนะครับว่าของเขาดีจริงๆเยี่ยมแน่นอนเข้ามาเถอะครับรับประกันเลยมาเลย
ครับ สวัสดีครับพงศธรบุญอารามนะครับเจ้าหน้าที่ของศูนย์บริการออโต้เทคนิคสาขาบางบ่อกมยี่สิบเก้านะครับขออนุญาตพาทุกท่านนะครับมาบริษัทดอกบัวคู่นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สมุนไพรอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมาพบกับคุณสุวรรณติคำรำผู้จัดการฝ่ายขนส่งของบริษัทดอกบัวคู่ครับเชิญเลยครับผมพี่สุวรรณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสุวรรณติคำรำนะครับเป็นผู้จัดการบริษัทดอกบัวคู่แผนกคลังสินค้าและจัดส่งนะครับบริษัทดอกบัวคู่นี่ตั้งอยู่ที่กิโลเมตรสิบหกถนนบางนาตราดขาออกนะครับเก้าสิบเก้าหมู่เจ็ดตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีสมุทรปราการนะครับบริษัทดำเนินงานมาประมาณสามสิบกว่าปีแล้วนะครับเราถึงมั่นใจในงานบริการของบริษัทออโต้เทคนิคนี้นะครับ
ทำไมถึงเลือกใช้บริการที่ศูนย์บริการของเราครับ
โอ้ประทับใจ มากๆเลยกับศูนย์บริการออโต้เทคนิคนี้นะเราใช้กับบริษัทออโต้เทคนิคมาเนี่ยเนี่ยโอ้โหเนิ่นนานมากยี่สิบปีขึ้นนะครับเราได้รับการบริการประทับใจ มากๆเลยเราถึงไปเข้าศูนย์บริการแห่งนี้มันทำให้เรามั่นใจในการใช้รถระบบการซ่อมเนี่ยรวดเร็วมากๆประทับใจมากๆเราคิดว่าเข้าศูนย์บริการเนี้ยมันได้อะไรที่ดีมีคุณภาพเออนี่แหละประทับใจมากๆราคา ราคานี้ประทับใจมากๆเลยราคาย่อมเยาการบริการของพนักงานที่นั่นน่ะโอ้โหประทับใจจริงๆพอเราเข้าไปเนี่ยเราได้รับการต้อนรับอย่างดีเป็นเหมือนเพื่อนเขาจะแนะนำเรารถของเราเฮ้ยเป็นแบบนี้นะแบบนี้เขาก็จะแนะนำเรามาเออเออมันทำให้เราแบบไม่ต้องห่วงอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเกิดความเออปลอดภัยดีนะเวลารถเราเข้าไปเช็คระยะเนี่ยช่างเนี่ยเขาจะให้คำแนะนำกับเด็กเรามาเอ้ยต้องขับอย่างนี้นะถึงเวลาต้องดูตรงนี้เช้ามาอะไรเขาจะแนะนำเรามาเอ้ยน้องๆกลับมาที่เราเราก็จะมาบอกว่าเอ้ยพี่ครับอันนี้เฮ้ยมันดีนะเขาแนะนำอย่างงู้นแนะนำอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เลยทำให้เราประทับใจตรงนี้เราถึงใช้ของออโต้เทคนิคตลอด
เข้ามารับบริการที่ศูนย์บริการของเราแล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
โอ้โห เข้าไปที่นั่นน่ะหลังการซ่อมเนี่ยได้รับความประทับใจมากๆ มากๆคือพนักงานที่นั่นน่ะให้การบริการต้อนรับอย่างดีอบอุ่นหลังงานซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเรามั่นใจได้อะไรที่ดีได้อะไรของแท้ได้การประทับใจ การดูแลหลังการซ่อม หลังการซ่อมมาเสร็จเนี่ยทางศูนย์เนี่ยเขาจะมีการติดตามผลอีกนะว่าเออซ่อมไปแล้วเป็นยังไงบ้างเขาก็จะมีการโทรมาถามมีการให้คำแนะนำมีการให้บริการแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจมากๆคือเวลารถเรามีปัญหาจะไกลแค่ไหนเนี่ยโอ้โหศูนย์เนี่ยเราโทรกิ้งเดียวเนี่ยเขาจะเข้าไปถึงลูกเข้าไปถึงที่รถเราอ่ะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอ่ะเขาให้บริการตรงนี้เราถึงมีความประทับใจมากๆ
อยากจะฝากอะไรกับลูกค้าท่านอื่นๆเกี่ยวกับศูนย์บริการของเราบ้างไหมครับ
อยากจะแนะนำนะครับเข้ามาเถอะครับเข้ามาที่ศูนย์บริการของออโต้เทคนิคนะครับรับประกันว่าคุณจะได้งานบริการคุณจะได้อะไรที่แท้คุณภาพดีแน่นอนแล้วก็บริการหลังการซ่อมรับประกันนะครับว่าของเขาดีจริงๆเยี่ยมแน่นอนเข้ามาเถอะครับรับประกันเลยมาเลย
ครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าดอกบัวคู่จะให้ทางออโต้เทคนิคเป็นผู้ให้บริการดูแลรถบรรทุกของบริษัทดอกบัวคู่ตลอดไปนะครับ